สวัสดีครับผมพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เป็นประเด็นฮอตฮิตนะฮะนั่นคือเรื่องของภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะครับหลายคนเนี่ยสงสัยว่าภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายเปลี่ยนแปลงอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสรุปทุกอย่างให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะครับอันดับแรกเนี่ยอยากจะเล่าแบบนี้ให้ฟังก่อนก็คือว่าอัตราภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายเนี่ยในปัจจุบันนะครับมันจะมีอัตราอยู่อัตราหนึ่งที่หักกันบ่อยๆนั่นคือ 3% ซึ่ง 3% เนี่ยมันมีเรื่องของการหักจากเงินได้หรือรายได้หลายประเภททีเนี้ยกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าออกมาใหม่เพื่อสนับสนุนมาตรการโควิด -19 เนี่ยนะครับให้ช่วยเยียวยาช่วยอะไรพวกนี้มันก็มีข้อหนึ่งที่สรรพากรออกเป็นมาตรการภาษีใหม่ออกมาบอกว่าไอ้ 3% เนี่ยจะไม่หัก 3% ละ จะให้หักลดลง ลดลงลดยังไงนะครับลดลงอันดับแรกเลยนะครับในช่วงนี้ลดลงไปเลยครับครึ่งหนึ่งจาก 3% เนี่ยจะเหลือ 1.5% ครับเริ่มใช้แล้วนะครับเป็นกฎหมายเนี่ยออกมาให้เริ่มใช้ตั้งแต่ 1 เมษายน 2563 ไปจนถึง 30 กันยายน 2563 ในกรณีที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีแบบไหนก็ได้ยื่นกระดาษใช้ระบบอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาทุกคนที่ต้องหัก 3% ให้หักเหลือแค่ 1.5 ภาษีหักรายจ่ายเนี่ยมันคือการมีคนจ่ายเงินไปใช่ไหมครับพอจ่ายเงินไปเสร็จปั๊บคนจ่ายต้องมีหน้าที่หักภาษีฉะนั้นคนจ่ายเนี่ยจะหักน้อยลงเดิมจ่ายไป 1,000 หัก 3% คือ 30 บาทอันนี้ให้หักแค่ 1.5% ก็คือเหลือแค่ 15 บาทเท่านั้นการหักข้อนี้ตรงนี้อธิบายนิดนึงนะครับเพื่อไม่สับสนว่ามันดีหรือไม่ดียังไงจริงๆแล้วถ้ามองดูในภาพรวมเนี่ยคนที่จ่ายเงิน 1,000 ออกไปเนี่ยมันก็จ่าย 1,000 เท่าเดิมนั่นแหละคือเดิมมันคือจ่าย 1,000 หัก 30 เอา 30 ไปให้สรรพากรอันนี้จ่าย 1,000 เหมือนเดิมแต่หักแค่ 15 เอา 15 ไปให้สรรพากรคนจ่ายยังเอาเงินออกจากตัวเองไป 1,000 เท่าเดิมแต่ว่าคนรับเงินนะครับคนรับเงินเนี่ยจะได้เงินมากขึ้น 1,000 หักไป 30 เนี่ยได้ 970 ถูกไหมครับแต่ถ้า 1,000 หักไป 15 เนี่ยได้เงิน 985 พอคนรับเงินได้เงิน 985 บาทเนี่ยกลับมาปั๊บ ก็แปลว่าเขามีเงินหรือว่ามีกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นอีก 15 บาทเอาไปใช้จ่ายเอาไปทำนู่นทำนี่ได้ให้เขามีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นในเรื่องของการจัดการกระแสเงินสดที่มันไม่มีสภาพคล่องในตอนนี้หลายคนก็ได้มาเพิ่มอีก 1.5 ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเขานะครับอันนี้คือมาตรการที่เขามองว่ามันน่าจะช่วยและให้ทีนี้มามองในแง่คนที่รับเงินบ้างไอ้คนรับเงินเนี่ยจริงๆแล้วถามว่าเขามีรายได้กี่บาทรายได้ของเขาเนี่ยก็คือ 1,000 บาทเท่าเดิมถูกไหมฮะ แต่ว่าภาษีที่เขาจ่ายล่วงหน้า ถูกหักไว้เนี่ยจากเดิมที่เขาจ่ายล่วงหน้าไป30เนี่ยเขาจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวคือ15 บาท นั่นแปลว่าสมมติปลายปีคำนวณภาษีออกมาเนี่ย เดิมที่เขามีภาษีที่มันติดไว้30เขาจะเหลือภาษีที่ติดไว้หรือว่าจ่ายล่วงหน้าไว้เนี่ยน้อยลงก็คือแค่15 บาทเท่านั้นนั่นก็แปลว่าพอคำนวณภาษีปลายปีเขาอาจจะต้องจ่ายเงินภาษีเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าหักไว้น้อยลงอันนี้ไม่รู้ต้องไปดูใน ตอนนั้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมมาตรการนี้มันเป็นมาตรการระยะสั้นครับระยะสั้นที่ว่าเนี่ยคือไอ้ 1.5% เนี่ย มันใช้แค่1 เมษายน 63 ถึง 30 กันยายน 63 เท่านั้นคือแค่ช่วงเดียว หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็น 1 ตุลา 63 เป็นต้นไปเนี่ย มันจะมีกลายเป็น2อย่างละคือกลับไปเป็น 3% เหมือนเดิมสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ระบบนะครับจ่ายและนำส่งด้วย e-withholding tax e-withholding tax เนี่ยเป็นระบบที่เรียกว่าหักภาษีรายจ่ายผมพูดแบบง่ายๆคือให้ธนาคารทำงานให้หักแทนไปแทนทำให้ธนาคารทำไปแทนคือคนที่จ่ายเงินเนี่ยเขาต้องไปมีการติดต่อธนาคารแล้วก็ให้ธนาคารจัดการเรื่องพวกนี้ให้แต่ถ้าเกิดไม่ได้เข้าสู่ระบบ e-withholding tax เนี่ยมันจะเด้งกลับไปที่ 3% ก็คือ 1.5 เนี่ยใช้แค่เมษาถึงกันยา พอใช้เสร็จแล้วปั๊บถ้ายังไม่เข้า e-withholding tax คุณจะต้องกลับไปที่ 3% เหมือนเดิมสำหรับคนจ่ายเงินนะกลับไปหัก 3% เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดคนจ่ายเงินคนนี้เข้าสู่ระบบ e-withholding tax ก็จะเหลือแค่ 2% นึกภาพนะ1 เมษาเริ่มต้นปั๊บเริ่มไปเลยปึ้งยาวไปถึง30 กันยาอันเนี้ยแบบไหนก็ตามลดจาก 3% เหลือ 1.5% แต่พอเป็น1 ตุลาคมเนี่ยคนจ่ายที่ไม่ได้ใช้ระบบ e-withholding tax เนี่ยต้องกลับไปที่ 3% เหมือนเดิมละ แต่คนจ่ายที่ใช้ e-withholding tax ยังได้ลดอยู่แต่ลดเหลือแค่ 2% เท่านั้น นะครับจาก 1.5 ขยับมาอีก 0.5 เป็น 2% อันนี้ก็ต้องมารอติดตามดูกันต่อไปว่าทางกรมสรรพากรเองทางภาครัฐเองเนี่ยเขามีมาตรการอะไรที่จะผลักให้คนที่ ไม่ได้ใช้ระบบ e-withholding tax ให้เข้าสู่ระบบนะครับเพราะว่าถ้าคนพวกนี้เข้าสู่ระบบคนที่รับเงินก็ยังได้กระแสเงินสดมาเพิ่มอีกนะครับนิดนึงใช่ไหมจากเมื่อกี้ที่บอกว่าหักไว้เต็มที่30มันจะกลายเป็น20ในช่วงเดือนตุลาก็ยังมี10บาทที่ได้รับเพิ่มขึ้นมาเนาะก็แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับอันนี้ก็ติดตามกันดูไปนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องฝั่งของตัวเงินได้กันบ้าง ไอ้เงินได้ที่หักเนี่ย 3% เนี่ยผมให้จำง่ายๆแล้วกันนะครับจริงๆเขียนคอนเทนต์ไว้ในแฟนเพจ Tax บักหนอมละแต่ว่าเอาจำง่ายๆคือ 3% ทุกตัวที่เคยหัก3ตอนนี้ให้เหลือ 1.5 คนที่จ่ายเงินนะครับให้กับคนรับเงินที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยมันจะมี 3% เนี่ยอยู่ประมาณ3อัตราแน่ๆคือไอ้ประเภทที่6นะครับ40วงเล็บ6ประเภทที่7แล้วก็ประเภทที่8มันจะมีอยู่3อันเนี้ยพวกค่าบริการค่าจ้างทำของค่าวิชาชีพอิสระอะไรพวกนี้นะครับแต่มีตัวหนึ่งที่กฎหมายไม่ได้ออกมาให้นั่นคือเงินได้40วงเล็บ2หรือพวกฟรีแลนซ์อย่างผมเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยปกติเนี่ยผมจะถูกหักไว้ที่ 3% เนาะแต่ว่าในกรณีนี้อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องไปดูต่อนะครับแล้วก็น่าสนใจซึ่งกรมยังไม่ได้ตอบมาแต่ผมมองคร่าวๆผมคิดว่าน่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรก็คือว่าไอ้กรณีฟรีแลนซ์เนี่ยมันเป็นเงินได้ประเภทที่2การหัก 3% ของเงินได้ประเภทที่2เนี่ยมันเป็นเรื่องที่กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้แต่ว่าในธรรมเนียมปฏิบัติคนใช้กัน คนส่วนใหญ่ทำกันหมดหัก 3% อาจำได้มีเงินได้ประเภท40วงเล็บ2ประเภทที่2หักไปเลย 3% คนส่วนใหญ่ทำกันถามว่ากลุ่มเนี้ย ได้ลดหรือเปล่าผมว่าถ้ากลุ่มเนี้ย จะกลับไปหัก 1.5% ด้วยเนี่ยจะเนียนๆหัก 1.5% ด้วยเนี่ย ก็อาจจะไม่เป็นอะไรเพราะว่า มันมองแบบนี้ครับคือจริงๆแล้วเงินได้ 40 วงเล็บ2เนี่ยหลักการหักเนี่ยมันต้องหักเหมือนกับกรณีที่เป็นเงินเดือนก็คือต้องคิดทั้งปีจ่ายเท่าไหร่มานั่งหักค่าลดหย่อนหักนู่นหักนี่หาร12อะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นวิธีวุ่นวายยุ่งยากมากการหัก 1.5 ผมคิดว่านะถ้าเกิดจะหักกันสรรพากรไม่น่าว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าถ้าจะหักไอ้ 3% เนี่ยถึงแม้กฎหมายไม่กำหนดแต่จะไปหัก 1.5 เนี่ยสรรพากรไม่น่าว่าอะไรนะ อันนี้ติดตามดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นนะครับส่วนนิติบุคคลนะครับคนที่เวลาจ่ายเงินนิติบุคคลจ่ายให้นิติบุคคลเนี่ยมันจะมีพวกค่าบริการพวกส่งเสริมการขายพวกรายละเอียดต่างๆค่าจ้างทำของทั้งหลายหัก 3% ก็ 3% เนี่ยกลายเป็น 1.5% นะครับงานนี้ง่ายๆสรุปอีกทีสั้นๆอีกที 3% ที่เดิมเคยหัก ไปเป็น 1.5 ทั้งหมด นี่คือหลักการนะครับเป็นอยู่แค่ช่วงเดียวคือแค่เมษาถึงกันยากฎหมายอนุมัติแล้วกฎหมายออกมาแล้วนะครับข้อกฎหมายที่ออกมาเนี่ยเพิ่งออกมา วันเนี้ยผมอัดคลิปวันนี้ก็เพิ่งออกมาเลยแต่ว่ามันเป็นกฎกระทรวงนะครับฉบับที่361กฎกระทรวงฉบับที่361ถ้าใครจะไปอ่านข้อมูลเพิ่มก็ไปอ่านกฎกระทรวง361ได้แล้วก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่มาสรุปให้ฟังสำหรับภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบไหนซึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งในมาตรการของโควิด -19 ที่ออกมาช่วยให้คนมีสภาพคล่องมากขึ้นเราต้องติดตามกันดูต่อไปว่ามาตรการนี้จะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับแล้วก็ช่วยได้หรือเปล่าถ้าเกิดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่ฟังคลิปแล้วรู้สึกว่าอยากรู้อะไรเพิ่มก็คอมเมนต์คำถามไว้ที่ด้านล่างครับถ้าชอบคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้ง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe Channel TAXBugnoms นี้ไว้นะครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ